คิมยอนคยอง อดีตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ นำทัพโสมขาวลุยศึกเนชั่นลีก 2023 มีคิวดวลไทย 4 มิถุนายนนี้ ล่าสุดสื่อในประเทศเกาหลีใต้รายงานตรงกันว่า คิมยอนคยอง อดีตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ คัมแบ็กทีมชาติอีกครั้งในรอบ 2 ปี แต่เป็นการกลับมาในฐานะที่ปรึกษาทีมวอลเลย์บอลหญิง ซึ่งจะคอยให้คำปรึกษาน้องในทีม แต่ไม่ได้มีส่วนช่วยเรื่องการฝึกซ้อมแต่อย่างใด เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา คิมยอนคยอง สตาฟโค้ชและนักกีฬาอีก 16 ชีวิต ออกเดินทางจากสนามบินอินชอน เพื่อเดินทางไปประเทศตุรกีเรียบร้อยแล้ว ส่วนเซซา เอนันเดส กอนซาเลส เฮดโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ สแตนบายรอที่ตุรกี หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมวากิฟแบงค์ คิมยอนคยองกล่าวว่า เป้าหมายของฉันคือการแสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้ดีขึ้นกว่า VNL ปีที่แล้ว และทุกคนสามารถเห็นได้ว่าเราดีขึ้นจริงๆ ทั้งนี้เกาหลีใต้มีโปรแกรมพบกับทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีก 2023 สนามแรกวันที่ 4 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับเกาหลีใต้ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นัก โดยพวกเธอรั้งอันดับสุดท้ายด้วยสถิติไม่ชนะใครเลย ได้เพียงแค่ 1 เซตจากตุรกี อิตาลี และจีน